สวัสดีครับแนท LYKN ครับ สวัสดีครับพงษ์ LYKN ครับ สวัสดีครับต้น LYKN ครับ
สวัสดีครับ พี่แบมพิธีกรโปรเจกต์อัลฟาครับ
บอกเลยว่าอุ่นใจทุกครั้งที่เป็นพี่เป็นพิธีกร
พี่เหมือนกันคือดีใจทุกครั้งที่ได้เห็นน้องๆ เติบโต แล้วก็นี่แหละมีทุกคนรักมากขึ้นขนาดนี้เป็นไงบ้าง คือ MEP ทำให้เราอิ่มท้องนะ แต่ LYKN ขึ้นร้องทำให้เราอิ่มใจไหม
อ่า
ใช่ไหม
สุดยอดอันดับหนึ่งในดวงใจ
เริ่มเลยพี่อ่ะ วันทุกอีเวนต์ต้องมีแบบมีมุกสักมุก
ต้อง
มัน
หนึ่ง
มา
ต้องมี
ต้องมีอยู่แล้ว
มันต้องมี มันต้องมี ใช่แล้ว นี่เลโก้ถึงกับซึ้งเลยทีเดียว
เหงื่อเหงื่อ
เหงื่อเยอะเหงื่อเยอะ พรั่งพรูจะไม่รู้จะพรั่งพรูไงเลยครับผม
ภาพรู้เลยใช่ไหมเป็นยังไงบ้าง เล่าเล่าความรู้สึกหน่อยที่ได้มาเจอกับ LYKYOU ในวันนี้ได้มาอยู่ในงานในวันนี้ฮะ
ครับผมก็ไม่ได้มีโอกาสบ่อยๆนะครับ ที่เราจะได้มาเต้นให้ทุกๆคนดูรวมถึงเอ่อแฟนคลับชาวต่างชาติดูอย่างเงี้ยครับผมก็
อ่าฮะ
ครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยมั้งที่เราได้มาแสดงอยู่ตรงโซนนี้ครับผม
อืม
แล้วก็พิเศษมากๆเลยเพราะว่าต้องบอกเลยว่ารามยอนยี่ห้อนี้เป็นยี่ห้อที่ LYKN กินบ่อยมา
จริงปะเนี่ย
ก ครับผมคืออย่างที่รู้กันว่า เวลาเรามีโอกาสได้กินอะไรอย่างเงี้ยครับผมเราต้องระวังในเรื่องของการควบคุมน้ำหนักควบคุมอาหารอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นการที่จะได้มีหนึ่งวันที่จะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
break down ตรงเนี้ย
เออ
ได้กินของอะไรก็ได้เป็น cheat day
อ่าฮะ
LYKN เลือกรามยอนนี้เลยครับผม
อ๋อเหรอเยี่ยมมากก็คือปกติกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอยู่แล้ว
ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ เพราะว่ามันมันเร็วมันสะดวกดีนะ
ใช่ครับผม
อ่า
เพราะว่าจริงๆเนี่ยตอนแรกเนี่ยผมแอบสงสัยว่า MEP นี่คืออะไร แต่ว่าพอรู้ชื่อ
อ่า
product เก่าก็คือบูดัก
บูดากเออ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 
ใช่ คือแบบว่าเมื่อก่อนก็คือแบบว่าบะหมี่บะหมี่เผ็ด
ใช่
ใช่บะหมี่เผ็ดใช่ที่แบบว่าไวรัลมาก
เผ็ดแบบคูณสาม.